Ghost Story เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเองเมื่อประมาณ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมยังเป็นเด็ก ผมอาศัยอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ บ้านที่อยู่เป็นบ้านเช่าไม้เก่าๆสองชั้น ตั้งอยู่ติดกับคลอง กลางคืนเงียบมาก เงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงน้ำกระทบตลิ่ง คืนวันนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ผมเพิ่งกลับจากเตะฟุตบอลกับเพื่อน ก่อนกลับบ้าน ผมแวะไปยืมเครื่องเล่นเกมจากบ้านเพื่อน ตอนนั้นดีใจมาก เพราะมันคือของเล่นที่ผมรอทั้งสัปดาห์ พอกลับถึงบ้าน กินข้าว อาบน้ำ ทำการบ้านเสร็จ ผมก็เริ่มเล่นเกมทันที เล่นคนเดียวในบ้านที่เงียบขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงประมาณห้าทุ่ม ทุกคนในบ้านหลับหมดแล้ว เหลือแค่ผมกับแสงจากหน้าจอโทรทัศน์ และทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงร้องไห้ของทารก เสียงนั้นดังแผ่วๆ เหมือนลอยมาตามลม มาจากหลังบ้านตรงคลอง ผมหยุดมือทันที รีบกดปิดเสียงทีวี ตั้งใจฟัง เพราะผมมั่นใจมากว่า แถวบ้านผมไม่มีบ้านไหนมีเด็กเล็กเลย เสียงนั้นดังอยู่แค่ไม่กี่วินาที แล้วก็เงียบไป ผมพยายามปลอบตัวเองว่าอาจจะคิดมากไปเอง ผมเปิดเกมเล่นต่อ แต่พอเข็มนาฬิกาขยับไปถึงเที่ยงคืน เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง รอบนี้ดังขึ้นกว่าเดิม และมันไม่หยุดง่ายๆ ผมเริ่มรู้สึกหนาว ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็น รีบกดปิดเสียงทีวีอีกครั้ง และทันทีที่บ้านเงียบสนิท เสียงนั้นก็เงียบไปพร้อมกัน เหมือนมันรู้ว่าผมกำลังฟังอยู่ ผมนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง ก่อนจะฝืนเปิดเกมเล่นต่อ ทั้งที่มือเริ่มสั่น แล้วจู่ๆ เสียงร้องไห้ของทารกก็ดังขึ้นอีกครั้ง รอบนี้ดังชัด ใกล้ และไม่หยุด ผมกดปิดทีวีทันที ทั้งบ้านมืดสนิท แต่เสียงนั้นยังร้องอยู่ ร้องไม่หยุด ร้องเหมือนกำลังเจ็บปวด เหมือนกำลังเรียกใครบางคน ตอนนั้นผมไม่ไหวแล้ว ความกลัวมันพุ่งขึ้นมาจนหายใจไม่ออก ผมกระโดดออกจากที่นั่ง วิ่งขึ้นบันได แล้วมุดผ้าห่ม หลับตาแน่น ไม่กล้าขยับตัวทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อฟังเงียบๆ แล้วพูดเพียงสั้นๆว่า มันเป็นเสียงแมว จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า แมวตัวไหนจะร้องเหมือนทารก และเลือกมาร้องตรงหลังบ้านทุกครั้งที่ผมปิดเสียงทีวี